ให้ทางนี้หนีก่อน
ครับใช่ใช่
อืมไอ้หน้าแรงนี่หมดแล้วนะ
ครับ
ถ้ามาอำปืนตรงนี้
เจ้าลงมาข้างล่างดีกว่าสวยกว่านี่กระดานอ่า
ไม่ใช่เขาจัดสรรที่ให้ทหารอยู่แล้ว
ไม่หรอกครับแต่ทหารคนใหม่มาก็ยึดเอาเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วแต่ใครมีอำนาจคือทหารเนี่ยเขามีอำนาจเขากลับมาปุ๊บเนี่ยใครเป็นหัวหน้าก็จะจัดสรรให้ใหม่
โอ้
ดินมันเป็นดินลูกรัง
เอาก็ทหารไทยมามาหลบ
เตรียมเขียนให้
หลบหลบตรง
ตัวขึ้น
ก็ไปทำแล้วเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
เดี๋ยวคนไปอยู่แน่นอน
ทำแล้ว
ไอ้ที่ไอ้ที่อาบน้ำเนี่ยสำคัญมากนะบางคนเออมันมีรถมาแล้วไปอาบน้ำอยู่ที่อยู่ที่นั่น
ใช่ ก็ฝากผู้ใหญ่ในการจัดชุดชลบเนี่ยของเราเนี่ยนะ
เออเอาเริ่มเมื่อไหร่ผมได้
เริ่มแต่วันนี้
ได้ได้
แต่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 ก็อธิบายชาวบ้านก็ก็คือทางทางทางชายแดนเนี่ยก็ปกติทางทหารเขมรก็ปกติ
แต่ห้ามอย่าให้ตีกัน
ทั้งสองสวนแหละ
เออ
เด็กมันก็รักตีกันอย่างนั้นเลย
ใช่ไงอืม
ผมมามือแรกนะ
นะเออเอาตรงนี้เอาผู้ใหญ่เดชนี่แหละ
มันลงอยู่สายสิบสอง หนาโรงเรียนไอ้
ครับก็เอ่อที่รัฐบาลจะมีนโยบายในการเพิ่มค่าแรง 300 บาทนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ทางส่วนที่จะมีแรงงานเขมรเอ่อเล็ดลอดเข้ามาที่ผิดกฎหมายเนี่ยเราก็จะมีชุดลาดตระเวนในการเข้มงวดในการที่จะเอ่อกีดกีดกันไม่ไม่ไม่ให้มาแย่งแรงงานไทยนะครับโดยโดยถ้าเกิดเมื่อเมื่อจับกลุ่มเสร็จเนี่ยเราก็จะผลักดันไปโดยทันที ฮะเราก็จะประสานงานกับทางอ่าฝ่ายทหารไม่ว่าจะเป็นตตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ทหารพรานฮะในการไม่ให้มีแรงงานที่ผิดกฎหมายลักลอบเข้ามาในประเทศไทยครับ。